พี่น้อง ตอนข่อยเปิดเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนของน้องซีแกรมกับน้องเพลงพิรดาให้ฟังทั้งสองคนนั่นแหม มีผู้ลางคนมาว่าข่อย มักเอามาเปรียบเทียบดีดี เปรียบเทียบให้เขาเจ้าด่ากัน เปรียบเทียบเขาเจ้าซังกันพะนา พะนะ ข่อยบ่แม่นเปรียบเทียบ กะนักข่าวเขาไปถามน้องเพลงพิรดาเนาะ เขาถามว่าน้องซีแกรมเอามาร้อง เอาฮอยใจบั้งไฟแสนมาฮ้อง เจ้ารู้สึกจั่งใด น้องเพลงก็ตอบไป บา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 นั่นล่ะ บัดนี้ข่อยก็เลยเอามาให้ฟัง ว่านักข่าวเขาถามว่ามันเป็นจังซี่ แล้วเขาก็ถามน้องเพลงว่าจังซี่ ให้ซุมเจ้าเปรียบเทียบดูเนี่ย ระหว่างน้องเพลงร้องกับน้องซีแกรมร้องมันเป็นจังใด แม่ใหญ่อันนั้นล่ะมาว่าข่อยแม่สู <laughs> ก็ตามเถาะ เขาบ่หัวซาดอก ข่อย บัดนี้นี่ มื้อนี้ข่อยก็เลยบ่เอาไปเปรียบเทียบผู้ใด ข่อยสิให้ฟังน้องซีแกรมผู้เดียวล้วนๆเลย ลาวร้องเพลงตอนไปไลฟ์สดขายกาแฟนาริตะซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ร้องโลด ร้องโลด อันนี้เป็นเพลงพ่อ เพลงของโตเกียวมิวสิก ร้องเลย ร้องเลย พะนะว่า <laughs> ฮอยใจบั้งไฟแสนจากน้องซีแกรม ฟังคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เปรียบเทียบกับใคร ฟังผู้เดียวแค่นๆ น้องซีแกรม โตเกียวมิวสิก เซิญสลาลา
ไปต่อครับ เจ้าของผลงานเพลงพบรักที่แม่กลอง แต่ว่าบ่ร้อง สิร้องเพลงบั้งไฟแสน
ค่ะ
ร้องโลดลูกเอ้ย พ่อเป็นเจ้าของเพลงดอก เจ้าของลิขสิทธิ์นี่พ่อเอง ฮอยใจบั้งไฟแสนครับผม สร้างสรรค์โดยโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามผลงานเพลงแน่เร็วๆนี้กับน้องซีแกรมเด้อ อีหยังก่อ
เอิ้นสั่งสาวแม่กลอง
เอิ้นสั่งสาวแม่กลอง ให้มันม่วนนะ
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเฮียงอ้ายปีกลาย งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน เห็นบ่งงนาคควงขันหมากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแกลน เดใจพังพัง
เอาเด้อ เอาเด้อ
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืน น้องได้ยืนสะอื้นจนใจซื่นหนาวคักแท้น้อ
ผู้ใด
ก็เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆ ตัวน้องมารอ บ่โลตัวน้องบ่ เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอ เดี๋ยวบางคนออกเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนงอเงียนเดี๋ยวบางแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้สายงอนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหาบ่เว้าสัญญาให้เขาเกิดนา
โอ้ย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  ขอคนละหนึ่งแชร์นะพี่น้องเด้อ ป้า
เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลมบ่บามคนวิ่งสนานเสียงดังต่ำอีมาลมบ่บามคนวิ่งสนานพุ่งทะยานไฟแตกโยหันก็เลยยานสันสายคือจังอายจูใส่ตำใจเจ็บคักหลายนั่นละคักคักหลายพี่ชายลืมน้องเพื่อของละคำบอกของเบิดพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา
ยังไงสีแก้ว
เห็นบังไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไป น้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปตกวังใจอายรวบรวมสลายเที่ยวบ่เที่ยวจมลงคารม บ่สองคำจา โอฮาโอฮาโอฮาโอ
โอฮาโอฮาโอฮาโอ
สาวยโสยืนโฮยืนฮอ
สาวยโสยืนโฮยืนหอ
เห็นพี่น้องเสิงกามก่อนเด้
เห็นพี่น้องเสื่องกับก้อนดือ
อ ใจสะเทือนบ่มีมองมัว
ใจสะเทือนละบ่มีมองมัว
ตบทวนทวนเดใจอีนา
ลมทวนทวนละเดใจอีนา
หากลางห้างไหลอยู่กลางสวนแท
หากห่างอายุกลางส่วนเห
บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวน
โย
ใจเหงาหักเข้ามันหวนให้ใส่น้ำตัวไหลเลื่อนไหลลองให้ยาวๆลงสีของน้องของน้องและของน้องของน้องจะลงออกเป็นสองเสียงอยากลองเสียงหัวใจบังนอผูกใส่ทอบังไฟแสนจุดให้ไปโยนวางใจของอายตามหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
สวัสดีพี่น้อง
เป็นจังไดพี่น้องโอ้ยสุดกับนี่บักหลาคำแพงอีพอก่อนเกี่ยวเขียวมุตันพันหมูดอนมาเสียงดีแท้ โอ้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 ยอ่อนซ้อนหายเสียงดีๆจังสี่ไปขี่แสหน้าให้จักมือนะเปียง <laughs> หาห่วงเขาห่วงเขาโง่ลงโค้งหาห่วงเขาใหญ่ๆหาเหล่าแตกจักปีโอ้ยเสียงดีอุบาทอุพาโล น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกพี่น้องเอ๋ยจาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดให้ผลงานเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนไม่เปรียบเทียบกับใครนะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตามให้คอยในเด้อเสียงอึ่งเล่าอีสานล้านช้างสวัสดีครับสวัสดีครับ